โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่ผมเช่นเคย Moe Day นะครับผมโอเค วันนี้เราจะมาอยู่ในช่วง fan art Moe Day กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะก็เป็นช่วงที่เป็นรายการที่เราจะเอา fan art ของคนที่เราคิดว่าแบบเอาไปโชว์ให้คนอื่นดูได้นะครับนะแบบว่าลายเส้นสวยลงสีสวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบสามารถมาโชว์ให้คนอื่นดูได้ ผมก็จะให้คนที่วาด fan art สวยคนนั้นเลือกหนึ่งตัวละครนะครับว่าให้ผมมาเล่นตัวอะไรนะใครที่สนใจอยากให้ผมเล่นตัวไหนออกคลิปนะครับนะสามารถส่ง fan art วาดมาแบบสวยๆแล้วก็ แบบ ทำให้มันสวยงามแล้วก็เดี๋ยวถ้าผมแบบเห็นแล้วแบบเนี่ยเอามาโชว์ให้คนอื่นดูได้ ผมก็จะมาทำคลิปให้หนึ่งคลิปเลยนะครับผมโอเค fan art ขึ้นมาฮะ โอ้โหก็เป็น fan art ของน้องอะตอมนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่า fan art สวยมากนะน่ารักมากถือว่าโอเคมากเลยนะเนี่ย แบบคือแบบมีความแบบ ทำไมผมต้องใส่ชุดกิโมโนด้วย <laughs> โอเคครับผมนะมาวันนี้น้องอะตอมก็ request เป็นในส่วนของเกอิชาชิคุมุโร่นั่นเองนะ skin นี้ก็บอกเลยว่าเป็น skin ที่แบบวางขายเมื่อตอนวันวานมาหมอวันวานมาแต่ตอนนี้ก็นะครับมันก็ปิดขายไปเรียบร้อยแล้วรอประกาศโหวตอีกครั้งหนึงนะก็อย่าลืมไปโหวตกันนะครับใครที่อยากได้ skin นี้นะ โอเคเราวิ่งมากันตรงนี้ก่อนผมบอกเลยว่าผมเป็นคนที่เล่นเกชาไม่ค่อยแข็งนะครับนะใครที่ มาดูผมอยากจะดูเกชาผมเนี่ยบอกเลยว่าผมเล่นเกชาไม่แข็งนะครับบอกไว้ก่อนนะยังเล่นไม่ค่อยเก่งมากฮะเพราะว่าโดยส่วนตัวชอบเล่นตัวเจตีมากกว่านะเอาวะเหมือนเราจะเจอนักเต้นนะครับผู้ชมเราจะเจอนักเต้นนะเราพุ่งมาก่อนเลยครับผมจังหวะนี้นักเต้นพาไม้กันแล้วจ้าพาไม้กันแล้วเดี๋ยวเราพังตรงนี้ก่อนฮะเผื่อเขาวนตรงนี้เขาวนได้นานนะเพราะว่าเขามีกล่องไวไอ้กล่องไวอยู่เดี๋ยวเขากระโดดเขาวนเรา เอาวะนักเต้นอย่างนี้ผมว่าโดนอย่างนี้ผมว่าโดน หนึ่งทีไปก่อนหนึ่งทีไปก่อน ก็มาดิวะก็มาดิวะไปไหนแล้วนะไปไหนแล้วนะฮะนักเต้นโอ้โหเอาวะวางกล่องช้าวะวางกล่องช้าเราก็มี creeper แลกกันแลกกันเอาวะเอาวะมาพับไม่ทันแล้วเนี่ยไม่ทันแล้วครับ โอ้โหพุ่งไม่ได้พุ่งไม่ได้พุ่งไม่ได้แกก็ตีได้แกก็ตี <laughs> โอเคเดี๋ยวเราพังกล่องสโลนก่อน ตอนนี้กล่องเขาหมดไปแล้วนะฮะ3กล่องก็คือวางกล่องเร็ว1กล่อง2กล่องกล่องช้านั่นเองนะ ไม่เขาบอกว่าเป็นตัวธรรมดาไปแล้วนะโอ้โหเอาอะแพ็คเสียแพ็คเสียจะเอาเลยจะเอาเลยลูกรักโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะขึ้นไปข้างบนแล้วว่ะอยากจะโดนมากๆมั้งอยากจะโดนมากๆเลยใช่ปะเราก็วาง creeper ไปก่อนนะให้เขาแบบตกใจเล่นตกใจเล่นยังไงจังหวะนี้จังหวะนี้ก็แค่แวบใช่ไหมแค่แวบใช่ไหมตีแจกแผลไปเลยครับผมแค่แวบนักใช่ไหม ดีกว่าให้เขาเล่น phase นะครับผมโอ้โหไม่พกใช้ด้วยว่ะไม่พกใช้ด้วยท่านผู้ชมอย่างนี้เราก็หวานหมูสิครับผมหวานหมูสิครับโอ้โหเอาว่ะมีขาว่ะมีขาเราพังไม้ก่อนเลย ยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับทำไม โดนไปหนึ่งทีนะโดนไปหนึ่งทีนะ โอเคล้มสองเรียบร้อยเดี๋ยวลองวาง creeper ให้แพทริเซียฮิวช้ากันก่อนนะ โอ้โหแม่งคือพุ่งมาแม่งก็ติดตรงแง่งตรงนี้นะ <laughs> โอเคมาพาไปนั่งเก้าอี้กันก่อน ห้องใต้ดินอยู่ตรงนี้นะเนี่ยห้องใต้ดินอยู่ตรงนี้นะโอ้โหเครื่องปั่นไฟเหลือ2เครื่องแล้วเอ้ยเหลือ3เครื่องแล้วนะผ่านไปไวมาก แพทริเซียเนี่ยเป็นคนที่มา support นะครับนะก็แพทริเซียมันฮิวนานอยู่แล้วฮะยิ่งไม่มีนักบวชนี่คือแบบฮิว 10% ไม่มีนี่ฮิวแบบโคตรอืด <laughs> หืดขึ้นคอฮิวทีนี่แบบ ไฟแทบไหม้หัว ฮะเดี๋ยวเรามาโซนกันแถวนี้โอ้โหตรงนี้มี perk หูขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเราต้องหาคนก่อนโอเคตรงนี้ไม่มีคนนะเดี๋ยวเราก็พาไปลงห้องใต้ดินเลยดีกว่า พาไปลงห้องใต้ดินเลยดีกว่าเพราะว่าเครื่องแถวนี้มันไม่มีคนปั่นนะเราโซนไม่ได้อะ <laughs> แต่เราเล่น trick ตีเบิ้ลไปเลยดีกว่าเนาะเราเล่น trick ตีเบิ้ลไปเลย โอเคจับเรียบร้อยแล้ววาง creeper อันหนึ่งก่อนจ้าโอ้โหมันมีเครื่องระเบิดจากตรงนู้นอ่ะตรงนี้ perk หูอ้าว perk หูขึ้นนะ ตรงนี้มี perk หูด้วยท่านผู้ชมเอาอ่ะเราก็ไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ย เพราะว่าเขาอยู่กันแถวนี้กลัวว่าเขาจะลักไก่ไปช่วยแต่ว่าไม่มีโอ้เอาว่ะเอาว่ะอีไลคลาร์กว่ะอีไลคลาร์กอ่ะเจออยากจะโดนอ่ะอยากจะสักทีไหมล่ะสักทีไหมล่ะยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับว่าโดนไหมโอ้โหไม่โดนว่ะแพทคนนี้แพทคนนี้ยังโอ้ยตีโดนเก้าอี้ไปจ้าตีโดนเก้าอี้ไปจ้ายังไงล่ะครับเอายังไงล่ะครับอีไลคลาร์กอีไลคลาร์กตีแจกแผลไปก่อนนะ ตีแจกแผลไปก่อนจังหวะนี้ไงอีไลคลาร์กครับผมจะส่งนกให้แพทริเซียแล้วมีการส่งนกมานะเราก็ไปเล่นข้างบนดีกว่าจะได้เช็ครีเบิลนะครับผมยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับยังไงยังไงจังหวะนี้กระโดดลงมาตีไก่ว่าเขามีขาพันขาโอ้โหโดนบึ้มหัวไปเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรเราสามารถบินตามได้อยู่นะจ๊ะที่รักจะโดนไปหนึ่งทีนะโดนไปหนึ่งทีนะครับที่รักครับพาไปนั่งห้องใต้ดินไหมเฮ้ยพาไปนั่งตรงนี้ดีกว่าตรงนี้มันใกล้กว่านะที่รักครับ เลย phase แล้วใช่ไหม ผมจำได้ว่าเลย phase แล้วโอเคเรียบร้อยเลย phase ตอนนี้เครื่องปั่นไฟเหลือ2เครื่องนะฮะ โอ้โหบอกเลยว่าเอาเหรอปั่นกันเมามันเลยปั่นกันแบบพายุหมุนเลยโอ้โหคือที่จะหมุนกว่าพายุก็หัวผมเนี่ยโอ้โหปั่นกันเพลินเกิน <laughs> โอเคมากันตรงนี้มีเครื่องกันแล้วก็มีแปรโคขึ้นนะจะเป็นตัวอะไรครับผม มาดูกันก่อน อันนี้วาง creeper ไปก่อนโอ้เอาว่ะอีไรคาครับโหโดนตีล้มไม่เลยนะ โอ้โหเราจะจับนั่งดีกว่าไหม เอ้ยเราจะเก็บสี่ดิเราจะรีบเก็บแล้วกลับนั่งไปไหนแล้วเอาวะเขาอยู่กันแถวนี้นะเขาอยู่กันแถวนี้นะโอ้โหมีการพังเก้าอี้ด้วยนะ <laughs> นี่มันคนสวนเมกาท็อปเอเลยด้วยว่ะโอ้โหเกินเบอร์ว่ะ <laughs> มีตรงนี้แต่เราไม่เห็นคนปั่นไฟโอ้โหมันเก็บรอยเท้าเก่งจริงนะเนี่ยมันจะไปช่วยเพื่อนมันเนี่ยโอ้โหแล้วก็พุ่งมาตรงนี้นะเกียร์ก็ยังไม่ลุกขึ้นมานะครับเนี่ย โอ้โหแปลว่าเราต้องโซนเครื่องใช่ไหมเนี่ยเหลือ2เครื่องสุดท้ายนะเราโซนได้อยู่นะครับเนี่ย พยายามอยากให้ คนสวนได้ปั่นนะตอนนี้เราก็ดูเครื่องสั่นมันไม่มีเครื่องไหนสั่นเลยเนี่ยโอ้ยมันแอบอยู่ตรงไหนวะโอเคเดินกันมาตรงนี้ก็ยังไม่มี perk หูขึ้นนะ พุ่งมาแล้วโอ้โหเอาวะตรงนี้มีคนแน่ๆเลยตรงนี้มีคนแน่ๆเลยอะคนขวาง คนขวางแต่ว่าอีไลคลาร์กก็ลุกขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะเอาแล้วครับชิบหายแล้วครับจะกลับไปฆ่าใครก่อนดีเราไปฆ่าอีไลคลาร์กกันก่อนดีกว่า มังปังไฟเก่งด้วยโอ้จี้หายแล้วโอ้จี้หายแล้วมาแล้วฮะเอายังไงอีไลคลาร์ก โอ้ยเราต้องไล่อีไลใช่ไหมเนี่ยถ้าไม่ไล่เนี่ยผมว่าโอ้โหชิบหายแน่นอนนะเครื่องคนสวนก็เยอะแล้วเหมือนกันนะโอ้โหจังหวะนี้ผมว่าได้แค่3คนว่ะ มันยากมากเลยเนี่ยมันยากมากเลยเนี่ยโอ้โหเอาครับผมเอาครับผมโอ้ยังไงจะฟาดก็ไม่ฟาดใช่ไหมไม่ฟาดเนี่ยอันนี้นั่นแหละล้อหลอกเรามี peeper แล้วเอาโอ้โหเจ๊กีแงเจ๊กีชาเรามี peeper แล้วจะวนกับเราจริงๆดิจะวนกับเราจริงล้อหลอกล้อหลอกยังไงยังไงนั่นแหละโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะเกินเบอร์ว่ะเกินเบอร์ว่ะผมว่าเตรียมเครื่องแล้วนะผมว่าเตรียมเครื่องแล้วนะเพราะผมไล่นานมากผมไล่นานมากจังหวะนี้จะจุดเลยว่าโอ้จุดแล้วว่ะ จุดแล้วอ่ะเราต้องไล่กันก่อนละเราต้องไล่ก่อนละยังไงอีไลโอ้โหอยากวนเหรอไอ้พวกวนซีแซงอย่างเงี้ยอย่างชอบเลยก็มาดิวะก็มาดิวะแถวนี้ไม่มีท่อหรอไม่มีท่อให้เล่นหรอกไม่มีท่อให้เล่นหรอกมันปั้นปืนแล้วมันปั้นปืนแล้วไปเราพามานั่งเก้าอี้กันก่อนเลยพามานั่งเก้าอี้กันก่อนเลย เราไม่ได้เรียกเป็น perk ขวานะครับก็จะเปลี่ยนเป็น teleport ไปได้นะ คือเครื่องแม่งเร็วมากเลยเว้ยเครื่องอีไลแม่งก็พลิบจุดปั่นไปเลยอ่ะแล้วก็เอมม่านี่คือปั่นอีกแป๊บเดียวแม่งก็จุดแล้วอ่ะสองเครื่องเป็นสองเครื่องที่แบบโคตรไว <laughs> เจ๊เกได้ถึงกับสายหัว <laughs> โอเคผมก็เป็นไงบ้างฮะในของ เกชาชิโร่คุมุโระนะก็ขอบคุณ fan art จากน้องอะตอมมากนะครับผมนะว่าขอบคุณทุกคนที่วาดมาให้นะครับทั้งคนที่ผมเอามาโชว์ให้แล้วก็ทั้งคนที่ยังไม่ได้เอามาโชว์ให้นะครับนะ ผมก็จะเลือกนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าผมมาเล่น fan art ตามหมดทุกคนเลยเนี่ยมันไม่ไหวอะเล่นเยอะเกินไปมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะโอเคผมก็วันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไปก่อนเกมที่2แต่ว่าน่าจะเป็นน้ำหอมนะครับนะเพราะว่ามี fan art request มาให้เล่นน้ำหอมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเกมที่2เลยละกันนะครับผม อ่ะโอเคตอนนี้เราเจอห้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวมากันนิดนึงกันก่อน โอเคเดี๋ยวรอให้เจอหน้าโหลดแล้วเดี๋ยวเราจะโชว์ fan art ให้ดูนะก็โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะก็เป็นคลิปที่2นะฮะก็เราจะมาเล่นในส่วนของนักปรุงน้ำหอม skin เจ้าสาวสีแดงเข้มนั่นเองนะโอ้โหพวกเธอจะมาเป็นธีมดำอย่างนี้เลยเหรอเอ้ยธีมขาวอย่างนี้เลยเหรอลูกโอ้โห เรามีนะแต่เราไม่เล่นแค่นั้นเองโอ้โหเอาวะเอาวะมันเกินเบอร์ว่ะคนสมัยนี้ <laughs> โอเคครับโชว์ fan art มาได้เลย ขอบคุณ fan art จากน้องโฟนด้วยนะครับโอ้โห fan art น่ารักมากโอ้โหน่ารักเหมือนน้องเลย <laughs> โอเคครับผมนะก็ขอบคุณ fan art จากน้องโฟนมากจริงๆนะครับผมนะโอ้โหวาดแบบตั้งใจวาดมาให้ผมด้วยนะเนี่ยตั้งใจวาดจนแบบเอาเวลาเรียนมาวาดให้ผมเนี่ยโอ้โหอย่างนี้ก็เกินเบอร์นะใครอยากส่ง fan art นะฮะส่งไปทาง Discord หรือได้หรือว่า Facebook ส่วนตัวผมได้เลยนะครับผมโอเคมาเกมนี้เราจะเจอเป็นตัวอะไรเพราะว่าเรามีกาบอกด้วยกาบอกจากโอ้เคาะมาขาวแล้วครับ ผมเคาะมาช้าโอ้อูช้างง้างล่มมาด้วยอูช้างโอ้โหเอาว่ะเราก็หลอกล่อนะหลอกล่อนะอยากจะจุกมากๆมั้งอยากจะจุกมากๆยังไงอูช้างเธอเดินมาหาจำหน้าเขาเธอบอกว่าเราไปกันไม่ได้มาแล้วครับผมเธอบอกว่าเราไปกันไม่ได้ยังไงครับผมวางไม้ไปก่อนเลยนะ วางไม้ไปก่อนเลยเราวิ่งฉีกไปเล่นตรงบ้านเล็กกันดีกว่าตรงบ้านเล็กมีการง้างมาตรงนี้เราล้อหลอกว่าจะกระโดดนะแต่เราไม่โดดนะแต่เราก็เปลี่ยนไม้เล่นไปเลย <laughs> โคตรอินดี้เลยลายวิ่งนี่อินดี้จัดจัดโอเควางไม้ไปเลยฮะ ครับผมยังไงมีการตีแบบระบบบลูทูธมาหนึ่งที ตีแบบระบบบลูทูธเอ้ยเฮ้ยห้ามหนีด้วยเฮ้ยห้ามหนีด้วยมาก่อนมาก่อน มาก่อนดิวะมาก่อนดิวะ เอาฮะยังไงความหมายไม่ก็โอ้โหตีแบบระบบบลูทูธอีกหนึ่งที ตีแบบระบบบลูทูธอีกหนึ่งที ยังไงเราจะร่างดำหรือเปล่าเราจะร่างดำหรือเปล่าโอ้นั่น อุ้ยอุ้ยแฝงโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะมันเกินเบอร์ว่ะมันเกินเบอร์ว่ะอูช้างสมัยนี้มันเกินเบอร์จริงๆเลยโอ้เอาว่ะเอาว่ะคือเป็นโซกาหมดเลยว่ะอุ้ยอุ้ยแขนเกินแขนเกินแขนเกินโอ้เอาไปไหนแล้วเอา what เอาแล้วอ้อมไม่รู้ทำไมล่ะลูก <laughs> อูช้างก็พับไม้ไปเลยพับไม้ไปเลยอย่าให้เขาแบบ ง้างสุดล่มแล้วแบบเพิ่งวางไม้แล้วผมบอกเลยโดนตีหัวแน่นอนนะบอกให้ ยังไงอูช้างเหมือนเล่นแปลกๆอยู่เนี่ยผมว่า เปลี่ยนเป็นร่างดำแล้วจังหวะนี้จะมาไล่เราหรือเปล่ามีการไล่กันมาตรงนี้มีการตีกระดิ่งหนึ่งยิงไม่โดนนะโอ้โหจังหวะนี้โดนตีไปเลยครับผมโอ้โหชี้หายละชี้หายละเอาอูช้างกระกิ่งชายหนุ่มสีแยกชายหนุ่มสีแยกไฟแดงจะข้ามเรามาหรือเปล่าอ๋อ เขายังหลงอยู่เลยนะอุ้ยเอาว่ะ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 เนียนแบบ Assassin's Creed เนียนแบบ Assassin's Creed ฮะอูช้างเอาเดินไปเดินเอาเดินไปไหนแล้ววะ อะไรของเขาวะ ผมงงอะเขาอะเขาเจ้าอะไรอะอูฉางอะไหวหรือเปล่าง่วงก็ไปนอนโอ้โหเครื่องปั่นไฟนี่ก็ไหลเป็นพายุเลยโอ้โหเหลือหนึ่งเครื่องแล้วเนี่ยเพิ่งจูไปไม่ถึงโอ้โห70วิเหอะแม่งไหลไวเกินอะไรอะไรนอร์แมนใช่ไหมคนนี้ชื่อนอร์แมนใช่ไหมโอ้โหเอาว่ะนอร์แมนฮิวเลือดให้เจ้าขาวนะมึงจะไปแต่งงานกันที่ไหนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวรอนอร์แมนฮิวกันก่อนโอ้โหมีการฟาดไม้ไปหนึ่งทีจาก อะไรนะนักโทษนะครับผมว่าอูฉางคนนี้แม่งเล่นแปลกๆมาจริง <laughs> คือแฟดเขาก็แฟดแบบคือแฟดแบบตลกอ่ะตลกเกินอ่ะคือผมไม่รู้เลยเนี่ยว่าเขาเล่นแฟด <laughs> ตอนนี้ยังไงเอาโหเราได้เข็มฉีดยาได้ตอนไหนที่ต้องการเข็มฉีดยาเนี่ยมันไม่เคยจะให้หรอกไอตอนไหนไม่ต้องการมันก็ให้จังเลยนะไอตอนไหนแบบอยากจะฮิวเลือดอยากจะฮิวตัวเองเนี่ยโอ้โหไม้เท้ามายากล ลักบี้โอ้โหมาแบบเป็นของดีจากทางบ้านเลยแต่ไอตอนไหนที่ไม่เจ็บแล้วนะโอ้โหมานี่เข็มฉีดยา 5-6 อันเอามาทำก้ากอะไรครับพี่ <laughs> ช่วงบ่นโอ้โหเอาว่ะเกินเบอร์ว่ะเกินเบอร์โอ้โหไม้เท้ามายากลก็ได้นะเราไว้ใช้ปากกาแดงได้ฮะเพราะว่ายังไงเราก็ทีเดียวล้มอยู่แล้วนะปากกาแดงนะโอ้มาหาเราเปล่า เหมือนจะไม่มาหรือเปล่าเอาว่ะเอาว่ะระแวงแวงแวงเกินแวงแวงเกินเอาว่ะถ้า warp มันนี่คือแบบต้องใช้วิชาแยกเงาพันล่างถ้าเขาแบบถ้าเขาตีถูกคนนะผมว่าใช่เลยใช่เลยเขาโปร <laughs> โปรบ้าโบอะไรวะ <laughs> ตีใครก็ยังไม่โดนเลยเกมเนี้ย <laughs> ตีผมโดนน้ำหอมอย่างเดียวเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวให้ลูก้าจุดเครื่องกันดีกว่านะเดี๋ยวเราไปอ้าว อ้าวโอ้โหแล้วก็ warp มาพอดีโอ้ยคืออะไรเนี่ยคืออะไรครับเนี่ยยังไงยังไงเราอ่ะยังไงโอ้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 ยังไงโอ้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 น่ากลัวจังเลยเอาไปไหนแล้วอ้าวไฟแดงหายอ้าวกลับไปโคนเครื่องอีกแล้ว พี่จะเอาใครกันแน่พี่จะไปโคลนเครื่องหรือพี่จะไปทำแมวน้ำอ้าวโอ้ปิดสวิตช์นี่โอ้โหช่วยชาติประหยัดไฟมาช่วยชาติประหยัดว่าอ้ายโอ้โหพี่ตีแบบบลูทูธอีกแล้วนะพี่โอ้ยพี่ตีกระดิ่งวุ้เกินตีวุ้เกินตีวุ้เกินยังไงอันนั้นน่ะพี่ตีเช็คไหมทำไมอ่ะผมอยู่ตรงนี้พี่ผมอยู่ตรงนี้พี่อูฉางอ้าวไปไหนล่ะ อ้าวอ้าวอ้าวไปยืนมองเลยแล้วเนี่ยอ้าวใช่เลป่ะวะใช่เลหรือเปล่า <laughs> เอาอะยังไงผมก็ไม่เคยดูเรื่องนี้นะเฮ้ยพี่ปล่อยผมใช่ไหมอันนี้ถ้าเขาตีปุ๊บเราจุดเครื่องเลยนะถ้าเขาตีปุ๊บเอาว่ะคำนับกลับด้วยว่ะคำนับกลับด้วยว่ะมันยังไงนี่มันยังไงนี่เตรียมเครื่องถอดรหัสแล้วนี่เราก็กระโดดบูทไม้ไปเลย เราไม่อยู่กับเธอละเราไปเปิดกล่องกันก่อนดีกว่าเผื่อเจอน้ำหอมนะ ถ้าเจอปืนนี้เราจะไปยิงเขาดีไหมเนี่ยโอ้โหเอาว่ะเขาตีไปแล้วนะ ก็จุดเครื่องมาเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับผม เอาว่ะมันบันปลื้อเราเอ้า ยอมแพ้ไปเลย ยอมแพ้เลยเหรอ โอเคครับผมก็วันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันในส่วนของคลิปหน้า ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยบ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ ใครมี fan art อย่าลืมส่งไปทาง Discord ได้นะครับผม บ๊ายบาย โอ้โห